โอเคมาครับรถเร็วที่109กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเชียงใหม่ครับ วันนี้เราจากคิวไว้นะครับ5209ครับ หยุดตกแล้วมั้ง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรถแป๊บนึง สำหรับ109นี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม พิษณุโลก พรหมพิราม หนองตม พิชัย สมหาง มาลา ห้าสังตอน อุตรดิตถ์ ศรีอาจ เด่นชัย ม่านปิ่น แม่เมาะ นครลำปาง ขุนตาลำพูน ไปทางเชียงใหม่ครับ วันนี้รถล่าช้านะครับ ช้า60กว่านาทีแล้วครับ
ที่มีหายบาโบนาที่ใส่บาโบนาผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถทุกคนนะครับ ขบวนรถที่จะออกจากชานชาลาที่1คนเดิมได้เป็นขบวนที่109รับส่งไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายมาไปเชียงใหม่ ตัวท่านการฝากนะครับเพื่อสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกในบางมูลนากจะส่งผู้โดยสารให้สถานี ตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกสายไปครับ
โอเคใช้ดีครับรถเร็วที่109ครับ